สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของคนธาตุไฟ ไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูดวงนะคะ มินอยากบอกนิดนึง บางคนยังถามดูดวงนะคะ เป็นทางตะวันตกหรือทางตะวันออก <laughs> มินพูดทุกคลิปเลยนะคะ อย่าเลื่อนผ่านนะคะ มินดูดวงทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปเหมือนกันนะคะ ดูดวงนี้เป็นภาพรวมไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษ บางทีมันอาจจะตรงกับคุณแค่บางส่วนนะคะ แล้วมินจะอ่านตามไพ่ของมินทุกอย่างนะคะ บางคนบอกว่าทำไมหลายๆคลิปบางคลิปทำไมมีคนเก่ากลับมา ก็มินอ่านตามไพ่นะคะ บางคนคนเก่ากลับมาจริง บางคนอาจจะไม่ใช่คนเก่าสมัยนี้ บางคนอาจจะคนที่คุณคุยห่างๆเหินๆย้อนกลับมา ก็มีนะคะ มินจะดูตามไพ่มินนะคะ แล้วก็อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุดมาฟังกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นสี่ไม้เท้า คุณเห็นไหมคะ มีพ่อนะคะ มีแม่มีลูกครบเลย สี่ไม้เท้าคือการมั่นคงของความรัก มินพูดตรงนี้ละค่ะ มีสี่ไม้เท้านะ มี2ถ้วย มี10ถ้วยนะคะ มีเด็กถือถ้วย มีนายถือถ้วยตรงนี้ได้ Judgment นะคะ ไพ่ตรงนี้ ไพ่โยกกันอย่างนี้ ถ้าใครคบกับใครมานานแล้ว มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่จะเกิดการในปีนี้ค่ะ เกิดการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการโยกย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าความรักมันเริ่มสุกงอมดูนะคะ สี่ไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ 2ถ้วยเนาะ Judgment นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าคุณคบกับใครมานานนะคะ ความรักมันแน่นอนละ มันย่อมมีปัญหา มันย่อมมีอุปสรรคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าคุณผ่านจุดนั้นมา พวกคุณหล่อหลอมเรียนรู้กันและกันนะคะ ไพ่ตรงนี้ถ้าใครทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ ในถือถ้วย มีคนมาง้อคุณนะ แล้ว2ถ้วยก็ขึ้นตกตำแหน่งใบที่6อนาคตใกล้ๆ จะมีการพูดคุยสื่อสาร จะได้คุยจะได้เคลียร์กันนะคะ เพื่อนๆ จะได้ปรับตัว Judgment 8ไม้เท้านะคะ คู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกค่ะ ไม่ว่าจะทะเลาะขัดแย้งกันยังไง บางคนคู่บุญคู่กรรมกันนะคะ มันมีปัญหาต่างๆเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบจิตใจของพวกคุณ แต่แล้วพวกคุณก็ยังวนกลับมา แล้วมั่นคงเป็นคู่แท้ ส่วนใครที่คบกันมานาน มันถึงเวลาละสี่ไม้เท้า สี่ถ้วย 2ถ้วยนะคะ Judgment พวกนี้ มันถึงเวลาที่ต้องโยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน มันถึงเวลาที่จะต้องแต่งงานมั่นหมายนะคะ และก็พูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน บางคนนะคะบอกธาตุก่อนนะ Temperance บางคนคุยกับชาวธนูลัคนาธนูนะคะ Knight ถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน และก็หนึ่งไม้เท้าก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Knight ถือถ้วยก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเด็กถือถ้วยนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าต่างกันเป็น7ปี10ปียังมีเลยค่ะ มากกว่านี้ยังมี The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาตินะคะ คนแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเราฐานะอาจจะต่างกันได้ด้วย หรือเวลาที่ทำงานก็ต่างกัน แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะหล่อหลอมพวกคุณให้แข็งแกร่ง ให้พวกคุณเป็นหนึ่งเดียว บททดสอบนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ถ้าบางคนคบกันนานมีโอกาสนะคะ เพื่อนๆได้โยกย้ายแต่งงานกัน ถ้าใครมีปัญหาถ้าช่วงนี้กลับมาพวกคุณจะแข็งแกร่งมั่นคง ต่อกันนะคะ ตรงนี้เขายังรักคุณนะ10ถ้วยเห็นไหมคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาคนนั้น เขาคิดว่าคุณ กับเขาอ่ะเคยเป็นครอบครัวหรือผูกพันกันมานาน เพราะจัดเมนตรงนี้ก็คือไพ่ของบางคนอดีตชาติก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์พวกคุณเคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมาถึงมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ เขาผูกพันกับคุณมาก เขาบอกคุณคือครอบครัว คุณคือความสุข คุณคือความเติมเต็มหัวใจเขาอะ10ถ้วยเป็นถ้วยของอารมณ์ความรู้สึกและเป็น10ถ้วยด้วย นะคะ เป็นความเติมเต็มสมบูรณ์ที่เขามีคุณไว้แล้วเขามีความสุขใจ นะคะ โปรดอย่าทิ้งเขาไปเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาจะพยายามไนท์ถือดาบพยายามเพื่อคุณ แต่ตกตำแหน่งปัญหานะคะพูดอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างบล็อกกันไป ปิดกั้นหรือมีกำแพงนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ Temperance นะคะบ่งบอกสถานการณ์นะคะ ที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้อง balance หัวใจมันยังคงนึกถึงกัน แต่มันมีบางอย่างที่ขวางกั้นอาจจะเป็นวิบากกรรม อาจจะบางคนนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีคนใหม่ๆ เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ เราอาจจะอยู่ไกลกัน เราอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน นะคะ บางครั้งเราจับมือกันให้แน่นแต่มารก็มาผจญนะคะ เพื่อนๆ แต่ตอนนี้ความสุขความสมหวังความเติมเต็มในทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตคุณนะคะ กับคนบางคนจะกลับมา หรือถ้าท่านโสดนะคะ มินพูดนิดนึง ถ้าท่านโสดหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณจะละทิ้ง คุณจะบล็อก คุณจะอะไรกับคนที่ไม่ชัดเจนออกไป ณ ตอนนี้คุณจะเริ่มต้นนะคะหนึ่งไม้เท้าเนาะ พบเจอคนที่เขารักคุณเป็นกัลยาณมิตร เป็น2ถ้วยนะคะดิแชร์หลอด10ถ้วย คนนี้จะเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์คุณจะพูดคุยกันได้ระยะยาว คนคนนี้นะคะ เขาจะ กระตือรือร้นเพื่อเรานะคะ เขาจะ action เพื่อเราไพ่ตรงนี้นะคะ เขาผูกพันกับคุณมาก คนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทุกคนเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาให้หน่อยนะธาตุไฟ เป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาเป็น9ดาบนะ คุณรู้สึกคุณเครียด คุณคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ความรักเด็กถือถ้วยนะคะ เจอคนที่อายุน้อยหรือความรักของเรามันเบาบางเหลือเกิน อดีตที่ผ่านมาจติกชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ความรักนี้คุณอยากได้ความยุติธรรม คุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความจริง อยากได้เป็นตัวจริงก็ได้นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา หรือคุณกำลังทบทวนบางสิ่งบางอย่างด้วยเหตุผล ไพ่ตรงนี้นะคะ คิงถือเหรียญธาตุดินกันผสมมังกร ความรักบางคนมีทิฐิมีอีโก้ หรือมุ่งเน้นในเรื่องเงินเรื่องงาน 3ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้า บางทีความรักอาจจะอยู่ไกลกัน หรือบางคนมีตัวเลือกทางเลือก หรือเขาอาจจะมีคนบางคนของเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเป็น2ช้อย อดีตที่ผ่านมา1ดาบนะคะเพื่อนๆธาตุลมตุลกุมเมถุนคุณอยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจนคุณก็มีเป้าหมายของคุณคุณก็มีเป้าหมายในการรอคอยมี limit นะคะเมื่อไหร่จะชัดเจนเมื่อไหร่จะใช่ถ้าไม่ใช่จะตัดจบ นะคะ The High Priestess นะคะความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะ ปฏิบัติธรรมมากขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์เพื่อจิตใจสงบนะคะคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะคะไพ่ตรงนี้บ่งบอกสถานการณ์ที่คุณไม่อยากเป็นความลับหรือคุณไม่อยากรอบางสิ่งบางอย่างที่ เมื่อเรานะคะ อยากคุยเขาก็ไม่มีเวลาคุยนะคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเราอยากได้ความชัดเจนมากกว่านี้3ดาบอะนะคะที่จริงอะคุณหลอนนะมันแทงหัวใจเราตั้งนานแล้วนะคะที่จริงมันอยู่ข้างบน เราอาจจะเสียความรู้สึกแล้วมันเจ็บมาแล้วมันหลอนมันเสียใจอยู่ในใจลึกๆเรานี่แหละค่ะ5ดาบคุณอาจจะละทิ้งบางคนนะคะเดินหันหลังให้บางสิ่งบางอย่างไปเนาะ7ดาบนะคะความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกระแวงคุณเศร้า คุณรู้สึกว่าเราต้องมาแอบคบแอบคุยกันหรือเปล่ากับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะเด็กถือดาบนะคะคุณบล็อกอะไรกันไปหรือเปล่านะคะหรือความรักเราเจอคนอายุน้อยความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเรา เรียนรู้กันมาเยอะกับใครสักคนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม หนังสือที่เขาเขียนมีบางคนอยากส่งข้อความไป อะไรต่างๆมากมายแต่มันเป็นการปิดกั้นมากกว่านะคะไพ่ใต้สำรับเป็นสามเศร้านะคะคุณก็อยากมีความสุขแหละแต่คุณบอกว่าคุณอาจจะอยากอยู่คุณอยู่กับเพื่อนที่มีความสุขมากกว่าถ้าความรักมันไม่เติมเต็ม มินขออนุญาตเก็บนะ มินขอดู คนคนนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณดิวหรือ คนที่ เรา ทะเลาะกันหรือเรามีปัญหากันก็ได้นะคะที่เราปิดกั้นกันด้วยเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ โหเพื่อนๆ เขาเป็น9ดาบเขาเครียดมากคนคนนี้คิดถึงคุณมากเครียดมาก ปากแรกนะคะไพ่ออกมาเหมือนกันทำไมบางคนบอกว่าทำไมไพ่ออกมาบางครั้งมันทำไมคล้ายๆกันเพราะพลังงานไพ่มันโดดไปได้ถึง3เดือน5เดือนค่ะเพื่อนๆถ้าอะไรยิ่งมันดูแล้วทำไมมันบ่งบอกสถานการณ์ว่ามันยิ่งใช่มันซ้ำๆแปลว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นใช่ที่สุดก็ได้นะคะในช่วงนั้นเนาะไพ่มันโดดไปได้3-5เดือนนะเนาะแต่หมอก็ต้องอัพนะคะอัพคลิปลงเนาะเขาคิดยังไงคุณอีก เขายังมองนะคะเขายังมองถ้วยที่มีค่าตรงนี้นะกำลังพิจารณาอยู่นะคะเขายังรักและคิดถึงแต่เขาคิดว่าความรักนี้มันช่างบอบบางเหลือเกินมันจบไปแล้วหรือเปล่า นะคะคุณละทิ้งเขาไปแล้วหรือยังนะคะเพราะเขาไม่ได้ถืออยู่ในมือเนาะถ้วย เขาคิดยังไงคุณอีกคะ Emperor นะคะ คนคนนี้มั่นคงในหัวใจ เขารักคุณ เขาคิดถึง คุณกับเขาอาจจะคบกันนาน Emperor นี่ชาวเมษลัคนาเมษนะคะ คนต่างชาติ คนแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้นะคะ เขาคิดยังไงคุณอีกคะ The World นะคะ ความรักนี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันหรือเป็นสภาวะที่ต้องการความเข้าใจ เขาคิดว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขาคือความรัก ถ้าหากคุณไปเขาเครียดมากเห็นไหมคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น9ดาบเพื่อนๆ ไม่รู้ตรงกับใครบ้าง แต่เขาคิดถึงคุณมากเครียดมาก ถ้าคุณทะเลาะกันขัดแย้งกัน นะคะ ตรงนี้นะ The Moon นะคะ ไพ่ตรงนี้เขาส่องกระจกดูตัวเองเนาะ มันช่างหดหู่เหลือเกินกับความรักความสัมพันธ์ ความรักมันอาจจะไม่ชัดเจนหรือมองไม่เห็นหนทางแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันมีสิ่งที่ปิดกั้นมันมีกำแพงนะคะ ตรงนี้ เขาคิดยังไงคุณดีคะ6ถ้วยนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้เขานึกถึงคุณ นึกถึงวันเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ มันเป็นความผูกพัน เขาคิดยังไงคุณอีกสี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าคือคุณกับเขาอาจจะคบกันนานแล้วนะ แต่ณตอนนี้มันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน มันเหมือนความรู้สึกที่เขาอยู่คนเดียวหรือเปล่า เขารอคุณนะคะ The Sun คุณคือความสุข คือความเติมเต็ม คือสิ่งดีๆที่เขายังอยากมีคุณไว้นะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีสำหรับหัวใจเขาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เขาอยากให้หมุนย้อนกลับมานะคะ ให้ Angel เห็นไหมคะ ตรงนี้ให้คุณกับเขานะคะ หมุนกลับมา6เหรียญเห็นไหมคะ เขานึกถึงวันบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมอบอะไรให้กัน เคยให้ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ หรือคุณเคยให้เขา เขาคิดถึงคุณงามความดีของคุณนะ ขอดูอีกว่าเขาคิดยังไงคุณคะ ไนท์ถือดาบ เขาบอกว่าเขาอยากจะพยายามเพื่อคุณ ไพ่ตรงนี้เขาจะพยายามติดต่อสื่อสารพยายามเพื่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ มินขอดูนิดนึง เขาบอกคุณเงียบไป คุณนิ่งไปนะคะ สี่ดาบ เดี๋ยวมินขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ธาตุไฟ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สองถ้วยเพื่อนๆ สองถ้วยขึ้นมาสองรอบเลย คืนดีกันได้ละมั้ง <laughs> นะคะ คิดถึงกันอยู่ก็คุยกันนะคะThe Temperance นะคะ ชาวธนูลัค The Strength นะคะ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักนี้มีการได้วนกลับมานะคะ นะคะ The Empress นะคะ คุณคือความสุข คุณคือความหวัง คุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ เขาลืมคุณไม่ได้แล้วค่ะ เพราะคุณเป็น Empress ช่วงเวลาที่เคยมีคุณ คุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาเสียสละหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ The Fool นะคะ ความรู้สึกของเขามันว่างเปล่าเนาะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ นะคะไพ่ตรงนี้คือ คิงถือถ้วยเขายังเหนือถือคุณไว้อยู่ในมือเลยนะคะเขายังรักและคิดถึงคุณนะ Hierophant นะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภความรักความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่งบางอย่างมีคนที่อธิษฐานขอพรให้ได้กลับมาได้เจอกันนะมีคนอ้อนวอนในบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นะคะ The Judgment นะคะอันเดียวกันกับตรงนี้นะ The Judgment เป็นไพ่ของพลังงานของการปลดปล่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆ หวนเก่าหวนคิดถึงคำนึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีคนที่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นคู่ถ้าเราเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกัน นะคะแต่ถ้า มันหมดพ้นจาก ถ้าคุณไม่ใช่มันก็คือการหลุดพ้นจากวิบากกรรมแต่ดูในหน้าไพ่นะคะมันคือการวนกลับมานะคะคือการได้รักกัน The World นะคะเพื่อนๆความรักคือความเข้าใจ บางคนอยู่ไกลกันนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะสามไม้เท้า มีคนที่หันหลังให้บางสิ่งบางอย่างหรือรอคอยที่จะติดต่อรอคอยที่จะสื่อสาร8ไม้เท้าคือการพูดคุยการสื่อสารกันนะคะเพราะตกตำแหน่งใบที่10จะมีการได้คุยกันได้เคลียร์ปัญหานะคะเพื่อนๆไพ่ตรงนี้ขึ้นมา10ถ้วย ความสุขความสมหวังกำลังรออยู่นะคะ ไพ่ตรงนี้ความอิ่มเอิบใจนะคะความสุขที่กำลังสมหวังความดื่มด่ำในความรู้สึกไพ่ตรงนี้สิ่งเก่าๆวันเก่าๆหรือคนที่ห่างเหินไปหรือคนที่ทะเลาะกัน นะคะถ้าคุณเป็นคู่กันจะได้ย้อนกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา10ถ้วยตรงนี้มันก็เหมือนกันละค่ะเขาบอกว่าคุณคือความเติมเต็มของเขาในด้านหัวใจคุณคือ The World โลกทั้งใบของเขาจะมีการได้คุยได้เคลียร์กันกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆบางคนเตรียมแพ็คกระเป๋าหรือเตรียมเดินทางหรืออยากจะมาเจอกันแล้วในตรงนี้เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บมินขอแนะนำไพ่ให้นะคะ ขอไพ่แนะนำชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง Wheel of Fortune นะคะ Justice หนึ่งไม้เท้า 6ดาบนะคะสำรับนี้คือการ ไม่ใช่เดินออกไปนะคะหรือไม่ใช่พายเรือออกไปนะสำรับนี้คือการย้อนกลับมานะคะคุณตัดสินใจที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนเดิมๆนะคะ The Star นะคะณตอนนี้นะคะชาวธาตุไฟคุณจะรู้สึก คุณแน่นอนละทุกคนมีความหวังนะคะมีความฝันมีเป้าหมายของเรา ในวันที่มืดมิดคุณจะเห็นใครที่รักคุณจริงนะคะตรงนี้ The Star นี่นำทางแห่งแสงสว่างนะคะคุณจะรู้สึกเย็นใจรู้สึกสบายใจคุณไม่ได้โหยหาเจ็บปวดอีกแล้วแต่มีแต่เขาที่โหยหาและคิดถึงคุณกระวนกระวายใจอยากกลับมาแต่ณตอนนี้คนใครคนใดที่ห่างไปนะคะจะย้อนกลับมา กงล้อแห่งโชคชะตายังจะหมุนไปเป็นการพูดคุยเป็นการเคลียร์ปัญหาเป็นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยเหตุผลนะคะตรงนี้ขึ้นมาคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ คนโสดหรือ คุณมีความสัมพันธ์นะคะที่มีความรักที่มีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมบางคนจะมีคนบางคนที่หวนกลับมานะคะในสิ่งที่พวกคุณอาจจะเคยขัดแย้งทะเลาะกันภายตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดูดวงส่วนตัวของมินนะคะแอดไลน์มาได้เลย ID ไลน์ก็อยู่หน้าจอใต้วิดีโอคลิปก็มีนะคะค่าครูก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ